หมอริทเดอะสตาร์ปิดกิจการคลินิกสาขาห้างดังหลังขาดทุนมาตลอด สาม ปี ทำเอาคุณหมอคนดังอดีตนักร้องหนุ่มริทเรืองฤทธิ์สิริพานิชหรือริทเดอะสตาร์เจ้าของคลินิกเดอะริสคลินิกเศร้าไม่น้อยที่ต้องตัดสินใจประกาศปิดคลินิกสาขาเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พระราม สาม แบบถาวรหลังจากขาดทุนมา สาม ปีแถมขาดทุนมาตั้งแต่เปิดคลินิกวันแรกและเป็นสาขาเดียวที่ขาดทุนมาตลอด โดยหมอริทโพสต์คลิปลงใน TikTok พี Reserve พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นเราทำดีที่สุดแล้วริสริสรวงกริสมอริสหมอริทเทอร์มินอลพระราม สาม ปิดกิจการและในคลิปเขียนข้อความสาขาเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พระราม สาม ขาดทุน สาม ปีเต็ม ซึ่งในคลิปนี้หมอริทพูดว่าสาขานี้ขาดทุนเลยเป็นสาขาเดียวที่ขาดทุนนอยพูดแล้วนอยหลายคนบอกว่าคลินิกเปิดง่ายเดริทไปเปิดที่ไหนก็ปังยังไงก็มีลูกค้ามียอดจะบอกว่าไม่ใช่เสมอไปนี่คือความลับที่เราที่ไม่เคยบอกว่าสาขาเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พระราม สาม เป็นสาขาที่เราไม่เคยประสบความสำเร็จเลยตั้งแต่ day หนึ่งจนถึงปัจจุบันนี้ มันมีความยากลำบากของมันอยู่ซึ่งเราก็แก้เกมแก้กลยุทธ์มาเรื่อยๆเธอรู้ไหมว่าฉันลดพนักงานก็แล้วผู้จัดการสาขานี้ไม่มีนะต้องใช้ผู้จัดการสาขาพระรามสองมาควบดูสาขานี้คือลดทุกอย่างลงแต่เครื่องมือไม่ลดนะเครื่องมือคุณภาพมาตรฐานคุณหมอไม่ลดมาตรฐานเหมือนเดิมลดแค่จำนวนเวรคุณหมอคุณหมอเข้าน้อยลงเพื่อลดค่าใช้จ่าย ทำทุกวิถีทางเพื่อพยุงสาขานี้จนอยู่รอดจนถึงวันสุดท้ายของสัญญาวันนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดน้องพนักงานยังอยู่กับเราต่อจะมีการ move พนักงานไปสาขาใกล้บ้านแถวนี้จะมีสาขาพระรามสองกับ ไอ ซี เอส ให้เขาเลือกไปเขายังทำงานที่เดริทอยู่เหมือนเดิมครับ ชมคลิป เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท TikTok ดอท คอม สแลช พี ริสวิดีโอ เจ็ด ห้า หก สาม สอง แปด ห้า หก หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ สาม สี่ เก้า ห้า หนึ่ง คลิกเพื่ออ่านข่าวบันเทิง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช เอนเตอร์เทน เพิ่มเติม